วิจารณ์แซ่ดฉะทนายดังทำแบบนี้ในโหนกระแส ห่วงเติ้ลแววตาคนป่วยชัดเจน จากกรณีที่สาวเซ็กซี่นิวนิวเอลเด้งแฟนของหนุ่มเติ้ลธนพลออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ถูกคนที่รักทำไม่ดีล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เชิญนิวนิวเอลเด้งเติ้ลธนพลและทนายไพศาลมาออกรายการโหนกระแสระหว่างที่กำลังพูดคุยกันนั้นเกิดจังหวะใจหล่นตุ๊บเติ้ลธนพลลุกขึ้นพรวดกลางรายการโหนกระแสหลังโดนทนายไพศาลจี้ถามเรื่องทำนิวนิวจนสะดุ้งกันทั้งสตูหนุ่มกรรชัยตกใจรีบลุกขึ้นห้ามแต่เติ้ลไม่ได้ลุกมาทำไม่ดีแต่ลุกขึ้นมายกมือไหว้ขอโทษซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่รายการโหนกระแสออกอากาศได้มีประเด็นดราม่าเมื่อหลายคนมองว่าเป็นเคสที่ไม่ควรเชิญมาด้วยซ้ำเนื่องจากเติ้ลเป็นผู้ป่วยและยังฉะทนายความว่าดูกร่างเกินไปพิธีกรก็บอกว่าเขาป่วยยังจะแบบกูรู้กฎหมายกูเก่งคนด้อยกว่าเขายกมือไหว้ขอโทษยังจะแบบนี้ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าผมเป็นใครบางก็บอกว่าจากการดูสายตาของเติ้ลในรายการรู้เลยว่าเติ้ลป่วยหนักมากต้องการการรักษาด่วนและเข้าใจว่าคนเป็นอาการแบบนี้มันทรมานขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ